แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่แท้จริงแล้วเป็นใครมาจากไหน แล้วมายังไงทำไมเก่งมาก และคนที่กอบโกยอยู่เบื้องหลังเนี่ยโตขึ้นใหญ่ๆเป็นใครมาจากไหน
อืม ใช่
ก็วันนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟัง
ค่ะ
คร่าวๆแล้วกันนะครับ จริงๆก็เป็นเรื่องใหญ่โตมาก เพราะเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่
แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันไม่ให้ถูกหลอกได้อย่างไรอะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬา และท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube Chula Radio Plus ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ เมื่อพูดถึงโทรศัพท์นะคะ สิ่งที่ตอนนี้เราเจอกันบ่อยมากเลยก็คือว่าเราไม่กล้ารับโทรศัพท์ เอ๊ะ ใคร ใครโทรมานะ เรากลัวมากเลย เดี๋ยวโทร เดี๋ยวเขาโทรมาแล้วมันจะเป็นแก๊ง call center วันนี้เราจะมาคุยกันว่า เอ๊ะ แก๊ง call center จริงๆแล้วเนี่ย เขามีการบริหารจัดการยังไง มาจากไหน แล้วถ้าเกิดเขาโทรหาเรา แล้วเรารับขึ้นมา เราจะมีวิธีการจัดการอย่างไร เพื่อไม่ให้เราถูกหลอกต้มตุ๋นเหมือนอย่างที่เคสที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ดอกเตอร์ปรเมศวร์ กุมารบุญ ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นนักอาชญาวิทยาและอาจารย์พิเศษของภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์เปิ้ล
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ยินดีครับ
เมื่อ นึกถึงเรื่องพวกนี้ก็จะนึกถึงอาจารย์ตลอดเลยอะนะคะ
ขอบพระคุณครับ ครับ
อาจารย์ขาตอนนี้จริงๆเนี่ย เวลาใครโทรมาหาเปิ้ล ถ้าเปิ้ลไม่ได้เมมไว้เนี่ย เปิ้ลไม่อยากที่จะรับโทรศัพท์เลย
ถูกต้องเลยครับ
แล้วจริงๆมันก็ดี
ดีที่สุดเลยครับ
แต่มันก็มีข้อด้อย
ครับ
หลายครั้งคนบอกว่าติดต่อเปิ้ลไม่ได้ หรือเออทำไมเราไม่รับโทรศัพท์ เพราะเราไม่อยากรับเพราะว่ามันมี
ครับ
call center คราวนี้ขอกลับไปนิดนึงว่าแก๊ง call center มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ ทำไมเขาถึงแหมฉลาดนักฉลาดหนาถึงเอา
โอ้โห ครับ
เอา strategy นี้มาหลอกเราได้อะคะอาจารย์
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากและสื่อไม่ค่อยมีใครพูดถึงประเด็นนี้เลยนะครับว่า
อืม
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่แท้จริงแล้วเป็นใครมาจากไหน แล้วมายังไงทำไมเก่งมาก ตอนนี้นะครับปัญหาของสังคมไทยเนี่ยเหยื่อจับเหยื่อด้วยซ้ำนะครับประชาชนที่ถูกหลอกเป็นเหยื่อ แจ้งจับบัญชีมาซึ่งก็เป็นเหยื่อโดนหลอกให้มาเปิดบัญชี
อืม
และแม้แต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาเนี่ยครับอาจจะเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ถูกบังคับให้โทรมาหลอกพวกเรา
อืม
วนเวียนอยู่ตรงนี้ครับแต่ไม่มีใครพูดถึงว่าและคนที่กอบโกยอยู่เบื้องหลังเนี่ยโตขึ้นใหญ่ๆเป็นใครมาจากไหน
ค่ะ อืม ใช่
ก็วันนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟัง
ค่ะ
คร่าวๆแล้วกันนะครับ จริงๆก็เป็นเรื่องใหญ่โตมาก เพราะเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่ เรียกว่า transnational organized crime เลยทีเดียว
อันนี้อาจารย์หมายถึงว่าไม่ใช่เป็นคนไทยเนาะ เป็นคนต่างประเทศนะคะอาค่ะ
ไม่ใช่ ถูกต้องครับ คือในโซเชียลมีเดียเราจะเห็นแค่มุกตลกเหมือนเป็นโจรกระจอก คนที่รู้ทันว่าเขาหลอกแบบไหนก็มาล้อเลียนแล้วเป็นคลิปแชร์กัน
ค่ะ
นั่นคือคนที่รู้ทัน แต่เบื้องหลังจริงๆนะครับ
อืม
ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่า มาเฟียจีนอย่างถ้าเราพูดถึงยากุซ่าเรานึกถึงมาเฟียญี่ปุ่น
ค่ะ
อาจจะมีหลายแก๊งก็ว่าไป อเมริกาเนี่ยเขามองมาเฟียจีนเขาเรียกว่า Triad
อืม
ซึ่งเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่มีสมาชิกเป็นแสนแสนคน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีแก๊งใหญ่ๆเยอะแยะหลายแก๊งโดยเฉพาะถ้าในประเทศไทยเนี่ยแก๊งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเห็นในสื่อที่ research มาเนี่ยก็คือ โฟร์ทีน เค แต่งี้ครับจุดเริ่มต้นเนี่ยแน่นอนมาจากจีนแล้วออกมาทางกัมพูชานะครับและตอนนี้ย้ายมาลาวแล้วมาเมียนมาคือในเมียนมาเนี่ยนะครับหลังจากอังกฤษให้เอกราชเมียนมาเนี่ยก็แตกเป็นเสี่ยงๆเพราะเป็นชาติพันธุ์ต่างๆเป็นกลุ่มกองกำลังต่างๆที่ไม่ยอมรับการปกครองของรัฐบาลทหารเมียนมา
ค่ะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆเนี่ยเป็นปัญหา geopolitics เป็นภูมิรัฐศาสตร์นะครับ
อืม
กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้นะครับก็ต้องมีเงินในการเลี้ยงกองทัพ
ค่ะ
เช่นถ้ามีกองทัพสัก สองพัน คนเนี่ยค่าใช้จ่ายวันละห้าร้อยบาทต่อคนเนี่ย สองพัน คนต้องมีล้านหนึ่งต่อวัน
ใช่
สามร้อยหกสิบห้าวันแปลว่าปีนึงต้องมีสามร้อยหกสิบห้าล้านแล้วจะเอามาจากไหน
อือฮึ
เริ่มแรกเนี่ยนะครับอย่างเช่นนะครับที่ชานสเตทโกก้างเล้าก่ายเราจะได้ยินคำนี้นะครับทางตอนเหนือของเมียนมาเนี่ยนะครับกลุ่มกองกำลังใหญ่คือ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ เดิมเนี่ยหัวหน้าพรรคชื่อเปี้ยงไคชินนะครับออกเสียงผิดขออภัยเพราะเป็นภาษาจีนนะครับคุณเปี้ยงเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์เมียนมาด้วยแต่หลังจากได้เอกราชจากอังกฤษนะครับรัฐบาลคอมมิวนิสต์ของจีนเลิกส่งเงินช่วยเหลือ
อืม
นะครับทฤษฎีโดมิโนจึงไม่มีจริง
อืมค่ะ
ถ้าเขาไม่ส่งเงินมาทีนี้ครับเขาก็เลยหันมาปลูกฝิ่นทำยาเสพติดเพื่อเลี้ยงตัวนะครับแล้วก็มาใช้เมืองโกก้างเอ้ยไม่ใช่ใช้เมืองเล้าก่าย
อือฮึ
ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือเมียนมาและติดกับทางตอนใต้ทางตะวันตกของจีนเนี่ยนะครับเป็นโลกิยะซิตี้
อืม
มีคาสิโนมีบังคับผู้หญิงขายบริการค้ามนุษย์แล้วคนจีนก็อพยพมานะครับเอาเงินร่ำรวยมาเลี้ยงกองกำลังแต่คราวนี้ครับอาจารย์ลองคิดดูว่าทุนจีนที่ว่าเนี่ยแก๊งมาเฟียจีนเนี่ยต้องการพื้นที่และมาเจอกับแก๊งกองกำลังเหล่านี้มอบพื้นที่มอบอำนาจให้โอกาสเลิกทำยาเสพติดเลิกทำคาสิโน
อือฮึ อืม อืม
มาทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อา
แปลว่าร่ำรวยกว่าแล้วโอ้โหอยู่ๆใครจะมาบอกเราจะออกอุบายแบบนี้นะแบบนี้นะจะทำให้ร่ำรวยมหาศาลแล้วก็ทำได้จริงๆกลายเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ใช่โจรกระจอกครับร่วมกับกองกำลังติดอาวุธกลุ่มนี้มีอิทธิพลตั้งแต่เมียนมาตั้งแต่แคลิฟอร์เนียเมียนมาไปจนมาเก๊าไต้หวันฮ่องกงจีนกัมพูชาลาวไทยโอ้โหเรียกได้ว่าในบริเวณชายแดนเนี่ยนะครับกองกำลังต่างๆเนี่ยที่
อืม
ต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองเนี่ยเปิดพื้นที่ให้คำว่าจีนเทาเหมือนเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษให้กลุ่มเหล่านี้มาตั้งฐานปฏิบัติการไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวแล้วก็โจมตีทั่วโลกนะครับ
โอ้โฮ อาจารย์ ฟังอาจารย์แล้วน่ากลัวมากเลยนะคะ
น่ากลัวมากอย่างที่ผมบอกว่ามัน
อืม
คือพูดง่ายว่ารัฐบาลจีนเท่าที่จับผู้ต้องหาคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะทำร้ายกับประชาชนจีนเนี่ยก็ สี่หมื่น กว่าคน
เนี่ยเปิ้ลกำลังจะบอกว่าเนี่ย
ครับ
ที่เราบอกว่าเนี่ย โทษทีนะคะ
ครับ
ประเทศจีนอยู่เบื้องหลัง เปิ้ลก็เลยสงสัยว่าประเทศจีนเขาเองอะได้รับผลกระทบจากคอลเซ็นเตอร์ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนกันใช่ไหมคะ?
ก็อันนี้นะฮะก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าที่เล้ากายเนี่ยจากที่บอกนะว่าตอนแรกเนี่ยเป็นคุณเปี้ยงไคซินหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์หัวหน้ากองกำลัง เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับแต่ไม่ยอมขึ้นตรงกับรัฐบาลมินอองไลน์
อืม
มินอองไลน์ก็เลยเหมือนกับอันนี้ผมก็ไม่ยืนยันนะครับแต่ว่าเป็นข่าวที่เขาเล่ากันมาก็ยุให้ลูกน้องชื่อไบเซาเฉิงเนี่ยปฏิวัตินะครับยึดอำนาจลูกพี่และจะมอบเล้ากายเขตปกครองโกก้างให้ก็เรียบร้อยครับคุณเปี้ยงกับกองกำลัง เอ็ม เอ็น ดี เอ ออกไปถามว่ารัฐบาลพม่าจะมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยไหมกับการมีอยู่ของแก๊งไม่ทราบแต่รัฐบาลจีนขอให้มาช่วยปราบเล้ากายก็เพิกเฉยครับสุดท้ายครับรัฐบาลจีนก็เขาก็ลือกันอีกครับจริงไม่จริงไม่รู้ก็ส่งสายลับมาเจรจากับกองกำลัง
อืม
เอ็ม เอ็น ดี เอ ที เอ็น แอล เอ อารากันอาร์มี่ร่วมกันปราบเล้ากายไหมนะครับสุดท้ายปราบได้จริง
อือฮึ อา ค่ะ
จับได้แบบโอ้โหเป็นหลักหมื่นนะครับก็ให้เห็นว่าปัญหาของการเมืองของเพื่อนบ้านเราเนี่ยมันเป็นจุดที่ขึ้นอยู่กับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยจะลดลงหรือมากขึ้นด้วยอย่างที่บอกว่า
ใช่
นี่แหละฮะมันเป็นปัญหาที่ตำรวจเนี่ยน่าสงสารด้วยซ้ำเหนื่อยนะครับเพราะเท่าที่ผมประชุมวิชาการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหนึ่งท่านเนี่ยรับห้าร้อยคดีต่อปี
เพราะฉะนั้นอย่างงี้จริง ๆ แล้วอะอาจารย์ จากฝัก จากการที่ เอ่อ <tsk> เปิ้ลได้มีโอกาสฟังอาจารย์เนี่ย เราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เลยนะคะ เราแก้ปัญหาได้แค่ปลายทาง
ใช่ครับ
จับได้เฉพาะคนที่ไปเปิดบัญชีม้า
ใช่ครับ
เท่านั้นเองอะ
ใช่ครับครับ
ต้นตอนี่เรา เราแทบจะ
นี่แหละครับเป็นเป็นต้องเป็นระดับรัฐบาลคืออย่างที่ผมบอกนะว่ากองกำลังเหล่านี้นะครับซึ่งเปิดพื้นที่ชายแดนของเราเนี่ยตั้งแต่ทางตอนเหนือลงมาตอนใต้ๆหน่อยติดจังหวัดตากเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชเวโกโกเป็นไซซีกังอินดัสทรีนะครับผมเข้า
เอื้อมไปไม่ถึงเลยนะอาจารย์ อืม
Google Earth ไปดูริมฝั่งแม่น้ำเมยเนี่ยฝั่งขวาประเทศเราเนี่ยจังหวัดตากแม่สอดเนี่ยเป็นป่าทั้งนั้นเลยแต่ทำไมชเวโกโกไซซีกังเป็นเมืองเลยครับเป็นเมืองแบบเจริญรุ่งเรืองตึกรามบ้านช่องใหญ่โตเต็มไปหืมดซึ่งอเมริกาเขาก็ตีพิมพ์เขาเรียกว่าอยู่เอ่อ
อ ม
ยู เอส เอ่อ United States Institute of Peace
ค่ะ
ตีพิมพ์บทความมาเรียกว่าเป็น Scammer Factory
โอ้โฮ Scammer Factory เป็นโรงงานขนาดใหญ่เลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะ
แล้ว
<clears throat>
โพสต์รับสมัครงานปลอมเนี่ยหลอกคนทั่วเอเชียแล้วก็ทั่วโลกนะครับ
อืม
มาทำงานเหมือนกับว่าจะมาทำงานในไทย แต่สุดท้ายครับถูกบังคับไปอยู่แก๊งพวกนี้ทรมานทำร้ายร่างกาย ทุบตีหักนิ้วหักโอ้โหสารพัดไม่ให้หาหมออีก เพื่อให้โทรมาหลอกลวงคนในภูมิภาคนี้
อืม
เป็นปัญหาใหญ่จริงๆครับ
ค่ะ คราวนี้อาจารย์คะ ถ้ารู้สึกจะพึ่งใครไม่ได้แล้วต้องพึ่งตัวเราเอง
ครับ
คราวนี้เรามาคุยกันว่า
ครับผม ครับ
ถ้าเกิดเนี่ยค่ะ เราจะรับโทรศัพท์ แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันไม่ให้ถูกหลอกได้อย่างไรอะคะอย่างเปิ้ลจริงๆเนี่ย
ครับ
ตอนนี้นะคะ ต้องเรียนอาจารย์ตามตรง ถ้าใครโทรมาเปิ้ลไม่รับเนาะ
ถูกต้อง <chuckles>
เปิ้ลจดไว้ก่อนแล้วเปิ้ลก็ให้ผู้ช่วยเปิ้ลโทรไป
เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับ
แล้วก็ ดูซิว่ามันใช่ไม่ใช่
เป็นใครครับ
นะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าบางคนเขาไม่สามารถทำอย่างนี้ได้แล้วเราก็ไม่อยากที่จะพลาดในเรื่องของการที่
ครับ
เอ่อ เราจะมิสแบบ โอ้ ใครจะมาติดต่อเราอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะทำไงคะ รับหูโทรศัพท์แล้วยังไงต่อดีคะอาจารย์ อาจารย์มีคำแนะนำยังไงคะ
อย่างแรกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับบริษัท โกโก้ลุกนะครับโปรโมทให้พวกเราลงแอปชื่อ
ค่ะ
Who's Call
อา
นะครับ
ใช่ค่ะ
Who's Call เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่บันทึกเบอร์ของคนร้ายไว้เยอะมากนะครับจะโชว์เลยว่ามิจฉาชีพโทรมานะครับ
ค่ะ อืม
หรือจะเป็นประกันหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้เราเลือกรับนะครับ ก็ก็เป็นทางเลือกที่ดีมาก นอกจากเราลงแล้วก็ลงให้ผู้ปกครองคนในครอบครัวก็แนะนำนะครับ แต่วิธีอย่างที่อาจารย์เปิ้ลพูดเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีมาก ซึ่งผมก็ใช้ คือโทรมาเนี่ยเบอร์ประหลาดเราไม่รับ
ค่ะ
นะครับ หรือกดตัดสายไปเลยยิ่งดี ยิ่งตัดสายเร็วยิ่งดี เพราะธรรมชาติคนถ้ามีเรื่องด่วนเขาจะโทรซ้ำ
อืม
แต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะไม่โทรซ้ำ เพราะใช้คอมพิวเตอร์ random นะครับ
อา นี่เปิ้ลกำลังสงสัยว่าบางทีตัวเลขที่มันมาเออ
ครับ ครับ
เขา อ๋อ ใช้คอมพิวเตอร์ random นั่นเอง
ใช่ครับเขาเลยจะไม่โทรซ้ำนะครับ
อืม
หรือถ้าเราอดใจไม่ไหวจริงๆ ให้โทรกลับ
อือฮึ
ซึ่งเบอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะโทรกลับไม่ติด
อาโอเคโทรกลับไม่ติดเพราะฉะนั้นก็คือเราไม่รับ
นะครับ ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่อยาก เราก็กลัวเดี๋ยวเพื่อนนั่นโทรกลับ
ครับ โทรกลับดีกว่า
แล้วถ้าโทรกลับแล้วติดมีไหมอาจารย์?
เอ่อ จากประสบการณ์ของผมไม่เคยเห็นว่าจะติดนะครับ คือเดี๋ยวผมเล่าเรื่องเทคโนโลยีให้ฟังครับผม
อาๆค่ะ
คือเทคโนโลยีจะมีสองแบบนะครับ ก็คือในประเทศกับระหว่างประเทศนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ฟังฟังงี้ครับว่าระบบโทรศัพท์เก่าเนี่ยบ้านหรือมือถือเนี่ยเขาเรียกว่าระบบ Circuit Switch นะครับก็คือเป็นช่องที่แบบต้องใช้เสียง
อือฮึ
เอ่อ หนึ่งคู่สายว่างั้นเถอะนะครับ
อืม
ส่วนระบบโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เราเรียกกัน วี โอ ไอ พี อะไรเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
Soft Switch นะครับ ซึ่งมันจะคุยกันโดยตรงไม่ได้นะครับ ถ้านะครับอย่างในอพาร์ตเมนต์หรือใน ระบบ call center ธนาคารธนาคารเนี่ยหนึ่งเบอร์เนี่ยเขาจะมีตู้ พี บี เอ็กซ์ กระจายเป็นร้อยได้ เหมือนอพาร์ตเมนต์เนี่ยเบอร์โทรเข้าโทรออกมีหนึ่งเบอร์ก็จริงแต่มันเชื่อมไปห้องเป็นร้อยได้
อืม อืม อืม
นะครับไอ้คนกลางเนี่ยแหละครับที่มาเชื่อมระหว่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่า SIP Trunk นะครับเป็นผู้รับอนุญาตจากกสทช.นะครับเป็นผู้รับอนุญาตโทรคมซึ่งเขาให้เป็นรายเดือนอาจจะโทรเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นระหว่างประเทศสำหรับองค์กรที่มีเครือข่ายเนี่ยห้าร้อยเลขหมายพันเลขหมายต่อเดือนก็ว่าไปอันเนี้ยคนคนเนี้ยจะเห็นนี่เป็นเทคโนโลยีในต่างประเทศนะครับซึ่งกสทช.ก็ให้ใส่บวกหกอะไรนะหกเก้าเจ็ดประมาณนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ อาอ๋อ ที่เขาบอกว่าต่อไปถ้า หกเก้าเจ็ด ไม่ห้ามรับอะไรใช่ไหมคะ?
ครับผมครับส่วนในประเทศเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยี
ค่ะ
SIM Box นะครับก็คือกล่องหนึ่งมีหลายเสาใส่ซิมได้เป็นร้อยเลยนะฮะแล้วก็โทรในประเทศนะครับที่เราเห็นบริเวณชายแดนก็จริงซึ่งต้องชมกสทช.นะครับเท่าที่ผมทราบเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยวันอังคารที่ผ่านมาท่านรองเลขาธิการเนี่ยไม่บอกโอเปอเรเตอร์ครับไปดูที่บริเวณชายแดนแม่สอดด้วยกับตาตัวเองกับทีมงานนะครับเห็นการหันเสานะเราเห็นในข่าวเลยนะหันเสาไปยังประเทศเพื่อนบ้านไอ้
อืม โอ้โฮ อืม
Scammer Factory ที่ผมบอกนี่แหละ
อา
แต่เป็นเบอร์ในประเทศที่เราโทรกันนะครับซึ่ง
อื ม
ก็จริงๆก็มีคำแนะนำแต่ว่าถึงผมเป็นวิศวกรก็จริงนะครับแต่ก็คงให้คำตอบได้ไม่ดีเท่าโอเปอเรเตอร์หรือผู้ให้บริการ SIP Trunk นั่นแหละวิศวกรในนั้นเขาจะรู้
อืม
ว่าทำได้ไม่ได้นะครับ
อือฮึ
แต่ในงานวิชาการเนี่ยนะครับของต่างประเทศเขามีคำว่า churn rate นะครับ churn rate เนี่ย C H U R N rate นี่ก็คืออัตราการใช้เบอร์แล้วคืนนะครับ
อืม
คืออย่างคนปกติอย่างพวกเราเนี่ยใช้เบอร์โทรศัพท์ทีเนี่ยเป็นสิบปีไม่เปลี่ยนแต่บางเบอร์เนี่ยใช้กันได้สามสัปดาห์หรือเดือนนึงแล้วก็เลิกใช้เนี่ยฮะโอเปอเรเตอร์เดิมเนี่ยครับจะบริหาร
อืม
churn rate ทำไงให้เป็นลูกค้าที่ยั่งยืนทีเนี้ยในงานวิชาการต่างประเทศเนี่ยเขาเอา Data Analytics มาวิเคราะห์พฤติกรรมไอ้พวก churn rate พวกเนี้ยสามารถบอกได้ว่ากลุ่มไหนที่มีแนวโน้มเป็นอาชญากร
อืม
แต่ขณะเดียวกันครับทั้งโทรศัพท์ต่างประเทศจาก SIP Trunk ที่ผมบอกกับ SIM Box ในประเทศเนี่ย
อือฮึ
คนที่มีรายได้ก็คือผู้ให้บริการ
อืม
แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรวันละ สองแสน ครั้ง
โอ้โฮ
ถ้าผมบอกว่าเออผมจิน
ตกลง หนึ่ง นาทีนี่ เขาโทร แบบโอ้โฮ
ใช่ครับแล้วถ้ารายได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ SIP Trunk หรือรายได้ก้อนมหึมาของโอเปอเรเตอร์ที่ได้จากการโทรเหล่านี้แล้วเขารู้ว่าจะทำยังไงเนี่ยเขาจะทำไหม
อืม
อันนี้เราเป็นอ้อมๆให้รัฐเป็นกำหนดนโยบายเอ้ยมันมันน่าจะทำได้นะ
อา
คือผมเล่าให้ฟังว่าเมื่อสักเกือบยี่สิบปีก่อนนะครับประเทศไทยเนี่ยมีถูกโจมตีแบบหนึ่งเขาเรียกว่าวันกีรีนะครับตอนนั้นเนี่ยกสทโทรคมนาคมหรือ
อืม
แคท เทเลคอมเป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์ระหว่างประเทศรายเดียว ต่างประเทศโทรมาจาก ไอ วี โอ ไอ พี แบบเนี้ยโทรมาหนึ่งกริ้งระหว่าง
อา
และการที่เราโทรกลับเนี่ยเสียเงินในในสมัยนั้น
อา ใช่ค่ะ
แค่ telecom บล็อกได้ครับ เขาเป็นผู้ให้บริการ
อ๋อ
SIP trunk แบบนี้แต่เขาบล็อกได้
ค่ะ
และทำไมปัจจุบันเราจะใช้วิธีแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้
นะครับ ยังมีเทคโนโลยีอื่นอีกเยอะเดี๋ยวเอ่อเล่าให้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของจีนเนี่ยเขาให้ลงแอปพลิเคชันเลย
อืม
National Anti-Scam Application ของจีน การที่คนร้ายเนี่ยมาลงแอปโจรนะครับในมือถือเราเพื่อควบคุมมือถือเนี่ยรัฐก็สามารถสร้างมาแวร์หรือแอปแบบนั้นได้เช่นกัน เป็นมาแวร์พระเอกว่างั้นเถอะ
อืม
มาลงในมือถือประชาชนแล้วก็วิเคราะห์ คือคือพูดง่ายว่า Who Call เนี่ยบอกว่านี่คือเบอร์มิจฉาชีพ
อืม
แต่ถ้าเราเป็นรัฐเรามีอำนาจลงแอปเนี่ยนอกจากเรารู้ว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพ เราสั่งไม่รับสายยังได้เลย
อ๋อ เออ ทำไมเราไม่มีอย่างนั้นบ้างเนาะ
ก็ถ้ารัฐเนี่ยมีทุนนะครับ มอบให้ภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะรัฐศาสตร์จุฬาให้เรามาช่วยกันทำได้ครับ
อืม อา ค่ะ อาจารย์ขา คราวนี้กลับมานิดหนึ่งค่ะ หลาย ๆ ท่านก็คงอยากที่จะ เอ่อ ลง ไอ้ เอ่อ Who's Call ใช่ไหมคะ
ครับ
อย่าง Who Calls เนี่ยค่ะ ก็คือว่าพอถ้าโทรศัพท์มาปุ๊บ เป็นเบอร์มิจฉาชีพปุ๊บมันจะขึ้นเลยทันทีใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ขึ้นขึ้นว่าคำว่ามิจฉาชีพเลยครับครับครับ
ขึ้นว่ามิจฉาชีพเลยอา โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ข้อมูลอะไรตรง
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนั้นมันขึ้นได้ทันทีเลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ย
ใช่ครับ ครับ
ที่อาจารย์แนะนำใช่ไหมคะแต่คราวนี้
ครับครับ
อ้าว สมมุติถ้าเกิดรับมาแล้วล่ะ
ครับ
เปิ้ลเคยนะอาจารย์ รับขึ้นมาปุ๊บนะ รู้ว่าเป็น อ่า คอลเซ็นเตอร์เราก็เปิด
ครับ
speakerphone เลย
ครับ
หลอกเขาด้วยบอกว่าเนี่ยอยู่กับสถานีตำรวจนะโอ้โฮ
ครับ ครับ
เขาว่าเรามาเป็นชุด แล้วเขาว่าเปิ้ลด้วยว่าเป็นอีแก่
<chuckles> ครับ ครับ
แล้วเขาก็ปิดโทรศัพท์เลยเราก็เอาตายแล้ว
<chuckles> ครับ
เราก็เจ็บใจว่ากลับไปไม่ทัน
ครับครับ ครับ
ถ้าเกิดรับขึ้นมาอย่างเงี้ย หลายครั้งเรารู้ว่าเป็น
ครับ
คอลเซ็นเตอร์ ไม่เป็นไร แต่ถ้าโทรมาแล้วก็เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็น
ครับ
คอลเซ็นเตอร์ หรือเปล่าเนี่ย มันมี เขาเรียกว่าอะไรคะ สัญญาณอะไรไหมคะตอนคุยกับเขาว่าเฮ้ยไอ้นี่เป็น
ครับ ครับ
คอลเซ็นเตอร์ แก๊งต้มตุ๋นที่เราไม่ควรที่จะพูดต่อแล้วอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ก็จริง ๆ แล้วเนี่ยที่ผมคุยกันเล่น ๆ ในในเวลาบรรยายกับตำรวจเนี่ยก็คือว่าจริง ๆ แล้วประชาชนชวนแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุยเนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าเพราะว่าช่วยลดอาชญากรรมนะครับ อย่างแรกเนี่ยดึงเวลาไม่ให้เขาไปหลอกคนอื่น
อ๋อค่ะ
อย่างที่สองนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมีการลักพาตัวและบังคับ
เออ
นะครับให้โทร
ค่ะ
ถ้าเราไม่คุยเขาถูกทำลายนะครับ ถูกทุบตีเลยประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นการชวนคุยเนี่ยเป็นเรื่องดี
อ๋อ
และแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยกว่าจะหลอกให้โอนเงินเนี่ยผมก็ชอบคุยด้วยนะครับ เพราะได้เรียนรู้จากเขาเนี่ยเป็นชั่วโมงนะครับ กว่าเขาจะมีอุบายแล้วก็ส่งต่อจากผู้หมวดไปสารวัตรไปผู้กำกับอะไรของเขาเนี่ยเป็นชั่วโมง
อืม
ก็ก็ไม่ง่าย
อืม
ๆนะครับ สัญญาณหนึ่งที่ที่บอกว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่นะครับ ก็จะมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือไม่รู้จักเราเลย
ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ได้ข้อมูลส่วนบุคคลเรามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ กลุ่มที่ไม่รู้จักเราเลยเนี่ยนะครับ ก็จะโทรมาบอกว่าคุณลืมพัสดุนู่นนี่นั่นหรืออ่าออกออกอุบายว่าโทรมาต้องการติดต่อเรื่องอะไรคะ ให้บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เบอร์โทรอะไรเงี้ย
อืม
ก็บอกข้อมูลส่วนบุคคลเมื่อไหร่ ก็แปลว่า เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อื
นะครับ
ม
กับอีกอันรู้มาก่อนนะครับ รู้ชื่อนามสกุลเรามาก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะหลอกอุบายสองอย่าง หนึ่งก็คือเอ่อทั้งสองอย่างเนี้ยจะมาให้เรา add ไลน์นะครับ ก็คือ
อา
add ไลน์เพื่อออกอุบายให้โอนนะครับให้หวาดกลัวเป็นเจ้าหน้าที่คุณเกี่ยวกับคดียาเสพติด
อืม
หรือมีพัสดุตกค้าง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่คืออุบายให้โอน โอนเมื่อไหร่ เป็น call center มีคำว่าโอนเมื่อไหร่นะครับ
อืม โอน คำว่าโอนเมื่อไหร่นะ
ซึ่งนั่นแหละฮะ ถ้าแอปที่ถ้ารัฐจะทำนะครับ เหมือนจีนเนี่ย หรือเหมือน Who's Call ก็แล้วแต่ ควรจะมี เอ ไอ ในการช่วยวิเคราะห์นะครับ เขาเรียกว่า speech to text นะครับ เสียงมันสามารถวิเคราะห์มันเป็นตัวหนังสือแล้ววิเคราะห์ได้เลยว่าคำกลุ่มคำเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะเป็นอาชญากร สามารถตัดสายได้ถ้าแอปจะทำนะครับ สองก็คือการที่ให้ add ไลน์เพื่อจะให้ลงแอปดูดเงิน
อา
แอปดูดเงินไม่สามารถไปโพสต์อยู่ใน Play Store Google Store อะไรทำนองนี้ได้ส่งผ่านทางไลน์นะครับ ให้เราลงอะไรก็แล้วแต่หรือให้เรากดลิงก์กดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแอปดูดเงินหรือแอป control มือถือเหล่านี้นะครับ ก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
อืม
คือพูดง่ายว่าถ้าไม่รู้ข้อมูลส่วนบุคคลเรามาก่อนหลอกขอข้อมูลเนี่ยคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับสองรู้เรามาก่อนเนี่ยให้เริ่ม
อืม
add ไลน์เมื่อไหร่นี่แหละก็เป็นสัญญาณแรกครับ
อาจารย์คะ นิดหนึ่งค่ะ เอ่อ ถ้าเกิดเรา add LINE เขาแล้ว
ครับ
แล้วก็กดลิงก์ไปแล้วเพราะมีหลายคนกดใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วถ้าเรารู้ว่า เฮ้ย ตายแล้ว มันจะมาดูดแน่เลย ไม่แน่ใจปุ๊บเราปิดโทรศัพท์มือถือทันที
<laughs> ครับ
มันช่วยได้ไหม หรือว่าเมื่อไหร่ที่ add แล้วกดติ๊งไปแล้ว จะปิดโทรศัพท์มือถือยังไงก็ไม่ได้แล้ว
ก็ถ้าลงเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันก็ไม่ทันการก็ค่อยต้องค่อยมาลบแอปในในมือถือนะครับ แต่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเขาคุยเป็นชั่วโมงโน้มน้าวจูงใจจนเราหวาดกลัวเนี่ยนะครับ คนเราเนี่ยสะกดจิตกันด้วยเสียงด้วยคำพูดเท่านั้น ไม่มีเวทมนต์แต่เป็นการจูงใจโดยใช้คำพูด
อืม
แต่ช่วงที่คำพูดหายเนี่ยนะครับ ก็คือตอนที่เรากดโหลดแอปลงในมือถือเรา มันจะเป็นนาฬิกาทรายคว่ำมันเงียบไป จังหวะนั้นปิดเครื่องกลางอากาศเลยครับ
อา
ปิดนะครับปิดครับผม
อาจารย์ อาจารย์ขานิดหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าบางคนหลายคนที่กำลังฟังอยู่ขณะนี้เขายังไม่มีประสบการณ์
ครับ ครับ
คือเปิ้ลเอง เปิ้ล เปิ้ลก็ขอให้ไม่มีประสบการณ์ด้วยไลน์มา
<laughs> ครับ
กดปุ๊บ พอปุ๊บไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นรูปส่วนใหญ่มันจะเป็นไงคะ
ครับ ครับ
มันจะไม่ได้ลิงก์ไปเว็บ
ก็
แต่มันจะเป็นหมุนๆ ติ้วๆๆๆอย่างงี้เลยเหรอคะอา
ใช่ใช่ครับคือพอเรากดปุ๊บเนี่ย จริงๆไม่ได้ลงง่ายเลยนะครับ เขาเรียกว่าถ้าลงแอป
อือฮึ
เอ พี เค ก็คือนอก store เหล่านี้ คุณต้องกดยินยอมเยอะมาก accessibility mode โหมดสำหรับคนพิการด้วยซ้ำ ยอมให้คนอื่นเข้ามาใช้เสียง
อ๋อ
ใช้ข้อความนู่นนี่นั่น เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยต้องได้เริ่มได้สติแล้วว่า เอ๊ะ ทำไมต้องลงอะไรเยอะแยะกว่าปกตินะครับ
อ๋อ มันจะมีไอ้ตรงนี้มาก่อนใช่ไหมคะว่าให้ยินยอมนู่นยินยอมนี่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งยินยอมตรงนี้นี่มันคือมาจากไหนคะ มาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอง
เขาบอกให้เรากดยินยอม
อา
อะไร
เข้าใจแล้วค่ะ
อะไรที่เราต้องยินยอมเยอะนี่แหละนะครับ ก็
อืม
นี่แหละต้องมีหลายขั้นตอนนะครับแต่ยัง
มันไม่ใช่กดปุ๊บแล้วมันก็ติ้ว
ครับ ครับ
ๆ ๆ ๆ หมดเลย
พอติ้วเนี่ยเป็นเป็นช่วงสุดท้ายซึ่งเขาไม่สามารถคุยได้เพราะโทรศัพท์มันจะค้างแล้วนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
เราก็จะสติมักกลับมาตอนนั้น
อืม
ให้ปิดเครื่องดึงซิมออกนะครับแล้วก็คือไม่ติดไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็ว่าไปนะฮะเอ่อคือเอา
อืม
Data ออกแต่ยังโทรได้ก็ยังก็ยังมีนะครับ คือมือถือแต่ละรุ่นแต่ละท่านไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เข้า
อืม
Google Search ว่ามือถือของเราจะลงลบแอป มีทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นอย่างไรนะครับ
อื
ก็แต่ละกลุ่มโทรไป
ม
call center ของ operator ก็ได้เขาจะแนะนำครับ
อืม โอเคค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ปุ๊บ รีบปิดโทรศัพท์ถอดซิมออก
ครับ ครับ
ก็ยังพอช่วยเราได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ แต่ข้อสังเกตผมอีกอย่างนะครับ ก็คือว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำวิจัยเรื่องนี้โดยตรง แต่ว่าผมเคยทำวิจัยเรื่อง romance scam เหยื่อส่วนใหญ่เป็นคน extrovert เป็นคนที่ชอบเปิดเผยตัวตนชอบปาร์ตี้ในโซเชียลมีเดียยอมรับเพื่อนใหม่ง่าย แต่ผมสังเกตครับว่า คนที่เป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในไทยเนี่ยน่าจะเป็น introvert เพราะคุณต้องไม่รู้จักข้อมูลข่าวสารเลย และผมลองพิมพ์ใน
อืม
Google ครับว่า introvert population มี ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
อือฮึ
สอดคล้องกับที่ผมได้สัมภาษณ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับใจครับ เขาบอกว่ามันมีการออกแบบองค์กรเขาอย่างที่ผมบอกเป็นองค์กรอาชญากรรมเนี่ยมีแผนธุรกิจ มีการรับสมัครงาน มีการบริหารเงิน มีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายจะสร้างความเสียหายให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประชากร
โอ้โฮ
ก็ใกล้เคียง แต่คราวนี้ครับรัฐคุณจะต้อง <coughs> มีการบริหารว่า introvert จะได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างไร
Introvert ของอาจารย์ ก็คือหมายถึงว่าคนที่ไม่ได้
สนใจเลย
associate สนใจกับสังคมว่ามันจะเป็นยังไงอะไรต่าง
ครับ ครับ ใช่ครับ
ๆ ถ้าคนสนใจสังคมเขาก็คงต้องระมัดระวังแล้ว
ครับ ครับ
ถูกต้องไหมคะ?
เพราะว่ารัฐนะครับทำอินโฟกราฟิกทั้งตำรวจกสทชกระทรวงดีอีผมสังเกตนะครับใน Facebook คนกดไลค์ สี่สิบห้าสิบ คนแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหลักแสน
อืม
มันไม่ balance กัน เราจะต้องมีเทคโนโลยี
อือฮึ
marketing ใหม่นะครับ เช่น Social Listening มาวิเคราะห์ว่ารัฐจะบริหารข้อมูลก้อนนี้ไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประชากรยังไง มันยังไม่ถึงคุณต้อง repeat กลุ่มนั้นได้หรือยังกลุ่มนี้ มันต้องมี volume แบบใหม่ที่ใช้
อืม
การบริหารจัดการ digital tech นะครับที่ที่จะอีกทางหนึ่งนอกจากเทคโนโลยีในการป้องกันครับผม
อือฮึ ค่ะอาจารย์ เรามีเวลาเหลืออีกนิดเดียว ถ้างั้นอยากจะถามข้อสุดท้าย
ครับ
ถึงแม้เราจะป้องกันไม่ได้ แต่เราก็อยากรู้ว่ามันได้มาอย่างไง ไอ้ข้อมูล ไอ้ที่ของเราบางทีมัน อุ๊ยบางเดือนไม่เกิด
ครับ
ไอดีอะไรต่างๆ หลายครั้งเราสงสัยว่า โทษทีนะคะธนาคารที่เราไปเปิด
ครับ ครับ
พอไปเปิดปุ๊บวันรุ่งขึ้นมันมาเลย
ครับ
คือมีคนในองค์กรนั้นๆขายใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับศัพท์ทางด้านอาชญาวิทยาเขาเรียกว่า insider threat นะครับก็คือคนไหนเป็นเสียเองนะครับตอนนี้
อืม อย่างงี้น่าจะเอาออกนะอาจารย์ <chuckles>
ไม่ใช่เอาออกอย่างเดียวครับมีโทษอาญาจำคุกเพราะเป็นการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลและทำให้ผู้อื่นเสียหาย
ใช่ อือฮึ
ไม่คุ้มนะครับ
อืม
คือผมเนี่ยเคยไปฟื้นฟูผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ยนะครับเขาจะมีกลุ่มเลเวลอ่ะไอ้นี่ขายานี่ฆ่าคนเป็นพี่ใหญ่เฮ้ยเอ็งติดคุกเพราะอะไร เอาข้อมูลส่วนบุคคลไปขาย มานวดเท้าเลย กลายเป็นโจรกระจอกอยู่ในคุกอีกนะครับ
อืม
ทั้งหมดอนาคตแล้วเข้าแม้แต่เข้าไปในคุกก็ชีวิตก็ลำบาก ทั้งที่ได้เงินหลักพันนะครับ ตอนนี้คือเพจที่ขายใน Facebook ขายข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เพจปิดได้ แต่ Search Engine ไม่ปิดได้นะครับเราสามารถพิมพ์คำว่าขอซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคล
อืม
มันก็แค่หลักพัน สามพัน ห้าพัน ไม่คุ้มกับการติดคุกและหมดอนาคตนะครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆในเรื่องของข้อมูลออกไปของเรานี่จริงๆมันเราทำอะไรไม่ได้เลยเนาะอาจารย์ถ้าเรายังต้องการมีชีวิตอยู่ในสังคมเป็นปกติแต่สิ่งที่เราทำได้คือต้องระมัดระวังแล้วก็อย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่ปุ๊บรีบตัดสายทุกอย่างทันทีเลยค่ะ
ครับครับ
แหมวันนี้ก็น่าเสียดายเวลาก็หมดลงแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ยินดีครับ
ที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ